ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ในช่องเอเลียสปีนะคะ วันนี้หนูไม่ได้มา ดี ไอ วาย นะคะ เพราะถ้าช่อง ดี ไอ วาย หนูจะเรียกว่าเอเลีย ดี ไอ วาย คิสุค่ะ คิส ซึ่งวันนี้นะคะจะเอเลียสปีนะคะจะพามาดูนะคะ เป็นหนูพามาดูอะไรโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเราพาไปดูไปดูกันเลย อ่าทุกทุกคนจะเห็นได้เลยนะคะ ว่าอันนี้คือโรลเลอร์เบลดนะคะ ใส่อีฟได้จบให้พี่หน่อยอีโก้เพราะว่านี่นะคะจะเป็นโรลเลอร์เบลดนะคะ ซึ่งเราจะต้องใส่ถุงเท้า กินอะไร เอลี่รีวิวอยู่ โอ้โหน้องหนูนะคะเน้นเข้ากล้องตลอดเลยค่ะ โอ้โห โชว์ขนมปังด้วยแล้วค่ะอยากไหม โอ้โห เออไม่เอาไม่เอาลูกมันมีกากเพชร เดี๋ยว ทุกๆคนเดี๋ยวหนูย้ายไปทำตรง มันแบบในความที่มันเป็นส่วนตัว <laughs> มาค่ะ โอเคค่ะมุมนี้นะคะโอ้ อันนี้ค่ะซึ่งมันจะเล่นยังไงบ้าง ถ้าเราฝึกแรกๆเนี่ยเราจะก็ แบบเนี่ยเดินไปอย่างเงี้ยมัน เราห้ามกดนะคะหนูไม่รู้ว่าอะไรหนูก็ไม่เก่งอะถ้าแบบเนี่ยเราก็แบบไปเร็วๆเลยนะคะ อันนี้ไม่ใช่วิญญาณนะคะ <laughs> มือหนูเองค่ะ เนี่ยเพื่อนๆหนูจะแบบ อู้ นี่นะคะ มา ดูน้องหนูนะคะ นี่นะคะ ส่วนอีกอย่างนะคะ เดี๋ยวเราไปดู อีกอย่างที่หนูจะรีวิวกันเลยนะคะ โอ้มันไม่ปิดอะ ทุกคนค่ะมันก็ไม่ใช่สิ่งที่แบบ มันแบบมันเป็นของโบราณโบราณ มันคือการลานอุ๊ยอายอะ นี่นะคะ ซึ่งเขาจะเล่นกัน นี่นะคะแล้วก็จะ ว้าว โหโทษทีหนูเล่นไม่เก่ง สำหรับตอนนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแต่ก่อนที่จะลาไปนะหนูมีคำถามให้เพื่อนๆก็คือ ถ้าชอบโรลเลอร์เบลดกดหนึ่งถ้าชอบกาลากดสองนะคะบ๊ายบายไม่ใช่คำถามเลย